สวัสดีครับผมพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับจาก elvira นะครับรุ่นนี้นะครับว่าการใช้งานต่างๆเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปุ่มอะไรไว้ปรับอะไรบ้างนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับเราก็จะมาดูเลยนะครับ ที่ เราเห็นอยู่ด้านบนนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับหรือว่ารุ่นอื่นนะครับถ้าเป็นมีตัวหมุนไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือพลาสติกแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกดตีนผีนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกดตัวกดตีนผีกดหนักกดเบาสำหรับเย็บผ้าหนาผ้าบางนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะเห็นเลยเขาจะมีรูปตีนผีนะครับ ถ้าเบอร์ศูนย์เนี่ยครับก็คือจะเป็นกดเบาสุดนะครับตีนผีตัวนี้ก็จะกดเบานะครับ เวลาผ้าบางๆนะครับหรือว่าผ้าใยแก้วนะครับที่ ไม่ต้องกดหนามากนะครับเพราะว่าถ้ากด เยอะเกินไปนะครับผ้าก็จะย่นนะครับเราก็จะมาหมุนตรงนี้นะครับแต่สำหรับผ้ายีนนะครับผ้ากางเกงยีนหรือว่าผ้าที่หนาๆหน่อยถ้าไม่วิ่งนะครับเราก็สามารถหมุนตัวนี้นะครับ ลูกศรแดงๆตรงนี้นะครับก็จะเลื่อนลง แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็สามารถปรับเอาได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเป็นตัวปรับถั่วงอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น stop start นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นถอยหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับไม่ใช่ มือถือนะครับไม่ใช่อ่าเป็นคล้ายๆโทรศัพท์นะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เป็นการเล่นลายนะครับก็คือเราจะเอาลายอะไรนะครับเราก็สามารถกดได้เลยแบบนี้แหละครับเราไม่ต้องไปไล่หาทีละอันทีละอันแล้วกดนี้นี้แล้วก็ลายจะเอาลายนี้นี้นี้เลยนะครับ จะเอาลายที่ห้าสิบแปดหรือแปดสิบห้าแล้วก็กดแปดห้าห้าแปดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวลายด้านบนนะครับ นะครับเขาก็จะมีลายให้เลือกหลายลายเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเขาก็จะเล่นทำลาย เอ บี ซี นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อะไรได้นะครับแล้วก็เป็นฟอนต์แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเขาสามารถทำได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับแต่ว่าลูกค้าเขาไม่ได้เอาแป้นลายมาให้ผมนะครับตัวนี้เป็นแป้นเย็บตรงนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะลองให้ลูกค้าดูได้นะครับผม ก็ให้เขาไปลองเย็บดูที่บ้านแต่อาการที่มาก็คือเฟืองแตกนะครับเฟืองข้างล่างแตกนะครับแต่ผมก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้มาคุยเรื่องเฟืองนะครับก็จะมาดูวิธีการปรับต่างๆนะครับส่วนตัวกะโหลกนะครับ ถ้าเป็นจักรแบบนี้นะครับนี่นะครับเขาจะเป็นคล้ายๆโรตารี่จากอุตสาหกรรมนะครับผม เขาจะเป็นกะโหลกเหล็กนะครับ อันนี้ก็ เวลาใส่ด้ายนะครับมีลูกค้าเคยถามมาอยู่คนนึงนะครับถามมาว่า เวลาใส่ด้ายเนี่ย มีลวดตรงนี้นะครับ เราจะคล้องไปด้วยไหมนะครับก็แล้วแต่เรานะครับจะคล้องก็ได้ไม่คล้องก็ได้นะครับ เห็นไหมครับลวดเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นรูแบบนี้นะครับจะคล้องก็ได้ไม่คล้องก็ได้แล้วแต่เรานะครับหรือว่าจะเอาใส่เข้าไปแล้วก็เอามาออกแค่นี้ก็ได้นะครับเข้าตรงนี้นะครับวิ่งมาแล้วมาออกตรงนี้นะครับแค่นี้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปร้อยเข้าตรงหางหมูนะครับแล้วแต่เรียกไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็เรียกหางเรียกหางหมูบางคนก็เรียกลวดนะครับแล้วแต่ ก็จะมาเย็บให้ดูนะครับว่า หน้าที่ของตัวหมุนด้านบนนะครับมีหน้าที่อะไรมากมายนะครับผม อย่างผมปรับตัวด้านบนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวด้านบนตัวนี้นะครับผมจะปรับไปที่ศูนย์ก่อนนะครับ เผื่อบางท่านนะครับเจอปัญหาแบบนี้นะครับเย็บผ้าแล้วไม่วิ่งนะครับก็ลองปรับดูนะครับ เตรียมปรับไปที่เบอร์ศูนย์แล้วผมจะลองเย็บให้ดูนะครับว่าความแตกต่างนะครับเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ที่เบอร์ศูนย์นะครับอันนี้เราปรับเป็นที่เบอร์ศูนย์นะครับมันก็จะมีทีๆห่างๆทีๆห่างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับเพิ่มความหนืดนะครับอย่างตอนนี้ที่เบอร์ศูนย์นะครับผมก็จะเพิ่ม ลงมานะครับ เอาสักเบอร์หนึ่งครึ่งหรือเบอร์สอง ประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูว่า วิ่งลื่นขึ้นนะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็อยากให้เห็นกันนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ พอกดหนักเพิ่มขึ้นนะครับฝีเข็มเราก็จะห่างขึ้นนะครับเมื่อกี้ที่เบอร์ศูนย์นะครับเบอร์ศูนย์จะถี่เห็นไหมครับ แต่พอเราปรับห่าง ปรับให้กดหนักขึ้นตัวนี้ก็จะกดผ้าแน่นขึ้นใช่ไหมครับตีนผีกดแน่นขึ้นแล้วทีนี้ผ้าก็จะได้เดินสะดวกขึ้นนะครับผมลองดูนะครับถ้าของใครนะครับมีปัญหาเรื่อง ผ้าไม่ค่อยจะวิ่งนะครับผ้าไม่ค่อยจะวิ่งก็ลองทำดูนะครับเผื่อถ้ามีตัวหมุนนะครับ เผื่อมีตัวหมุนก็ลองหมุนแล้วก็ลองปรับดูนะครับเป็นบางรุ่นถ้าเป็นหัวดำก็จะเป็นเหล็กอยู่ด้านบนนะครับเหล็กอยู่ด้านบนแล้วก็สามารถหมุนได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหมุนแล้วไม่หายนะครับให้เช็คนะครับตรงแป้นฟันนะครับบางทีมีฝุ่นมีเศษผ้าเศษด้ายหรืออะไรเข้าไปยัดนะครับตรงซอกฟันก็ลองปัดทำความสะอาดดูนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการใช้งานนะครับก็จากของจาก elvira นะครับแล้วก็การกดหนักกดเบาของตีนผีนะครับก็ไปลองทำดูนะครับแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับลองดูถ้าของเรามีแบบนี้หรือว่าเป็นเหล็กเราก็สามารถกดแล้วหรือว่าบางรุ่นเป็นกดนะครับบางรุ่นเป็นกดและบางรุ่นก็ใช้หมุนเอานะครับแล้วแต่บางรุ่นนะครับลองดูลองสังเกตดูนะครับผมถ้าไม่เข้าใจนะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับผมกับช่างเก่งนะครับ รับซ่อมจักรสอนซ่อมจักรนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ